กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online นะครับผมวันนี้เราอยู่กับสายฟรีฟูลทีมครับสายฟรีฟูลทีม EP นี้ EP ที่ 11 แล้วครับผมเรียกได้ว่าไล่มาแล้วทุกคนครับผมนะสำหรับซีรีส์นี้ทุกคนครับผม on อะไรมาเรียบร้อยครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อนทุกคนครับผมได้ทำการขายนักเตะที่เราเปิดได้จากคลิปที่แล้วไปนะครับโอ้ยกุลิตเลยนะครับใครเขาเปิดได้ครับเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับผมนะสำหรับนักเตะที่เราขายได้ทุกคนครับเดี๋ยวหาก่อนนี่เลยทุกคนครับผมนะสำหรับเดโก้ฟอรันคลิปที่แล้วคือดวงดีมากครับผมนะแล้วก็ขายออกไปที่เรียบร้อยครับสำหรับฟอรัน 23 HR ครับเดี๋ยวเรารับตังค์กันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ทุกคนครับผมนะจะได้เงินตรงนี้เพิ่มอีกนะครับเป็น 26,000M เดี๋ยวผมต้องใช้คูปองหน่อยทุกคน เดียโก้ฟอรันใช่ไหมฟอรันแล้วก็ไอคอนเนี่ยผมเปิดได้อีริคอนโตนานะครับใครยังไม่ดูก็ผมนะแนะนำไปดูนะสำหรับ EP ที่แล้วจะได้เข้าใจนะครับหรือว่าใครที่แบบเพิ่งมาดูเป็น EP แรกก็ฝากไว้ด้วยทุกคนครับผมนะสำหรับซีรีส์สายฟรีฟูลทีมครับซีรีส์นี้เราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับหรือว่าคุณผู้ชมชอบแบบเติมนิดนึงก็มีทีม300บาทอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตรับมันหลักหมื่นเนาะทุกคนครับผมใช้เป็นคูปอง30เลยละกันทุกคน 20,000ครับผมนะ 7,000M เดี๋ยวนะคันโตน่าเดี๋ยวผมขายไปราคา 6,000 นะครับ 6,000 เนี่ยเอา 10% พอนะครับอ่ะที่เหลือเดี๋ยวเรารับเลยทุกคนครับผมนะประมาณนี้ทุกคนครับ 20,000 กับ 8,000M นะครับรับมา โอเคครับผม เฮ้ยทำไมไม่ไปโอเคนี่ครับผมนะเงินเริ่มต้นของเราครับ 71,000M ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกิจกรรมสายฟรีกันก่อนครับผมสำหรับรุดกุลิตนะครับเป็น mission ของรุดกุลิตเนาะอันนี้เราเล่นไปแล้วครับแล้วก็รับไปที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ผมมีแต้มอยู่ 3,000 แต้มทุกคนครับผมคลิปที่แล้วเราแลกเป็นใบนี้ไปทุกคนครับคลิปนี้ผมขอการันตีเป็นเงินละกันทุกคนนี่ครับ 2,200 แต้มครับผมนะจะได้ตรงนี้ 4,000M นะครับที่จริงอ่ะผมมั่นใจแล้วว่าคลิปนี้จะได้เสริมนะครับแต่เพื่อความชัวร์ผมเอาตังค์แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ครับแล้วก็แต้ม 800 เนี่ยผมขออนุญาตแลกเป็นตัว SVP แล้วกันครับคุณผู้ชมครับว่าเดี๋ยว SVP เราหมดอะไรอย่างนี้ที่จริงยังไม่หมดนะเหลืออีกนิดนึงนะครับแต่ก็จะได้เพิ่มมานะครับที่เหลือก็ประมาณนี้ทุกคนตามมาด้วยกิจกรรมสายฟรีครับผมอย่างกิจกรรมกงล้อตรงนี้ครับมาเดี๋ยวเราเล่นเลยทุกคนคลิปนี้เหมือนจะออนเกือบ2อาทิตย์นะทุกคนด้วยความที่ผมเป็นร้อนในครับผมก็เลยแบบไม่สามารถที่จะทำคลิปได้ นะครับตอนแรกว่าจะทำประมาณ 2-3 วันแล้วล่ะนะครับแต่แบบร้อนในมันแบบมันเจ็บมากด้วยครับผมนะมันพูดไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะแบบไม่ได้อรรถรสในการรับชมไง ก็เลยแบบเอ้ยเบรกซะหน่อยละกันนะครับก็ดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ครับพูดอะไรก็น่าจะคล่องแล้วนะครับโอเคนะครับเล่นต่อนะครับเหลืออีก12เหรียญนะครับคุณผู้ชมครับ ฟุบมาหลักๆก็จะได้เงินขอ SVP ได้ไหม นะครับไอตัวซีรีส์ทีม300ผมอะ SVP ออกรัวๆเลยครับ โอ้ยดีนี้คือไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะแล้วก็รับตรงนี้มาครับของเข้าไปที่เรียบร้อยครับผมนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันทุกคนครับคลิปนี้อย่างที่บอกครับได้เสริมแน่ๆครับแล้วก็ตำแหน่งที่ผมขาดนะครับตอนนี้เหมือนจะเป็นปีกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะตอนนี้ครับผมขาดปีกอยู่เพราะว่าพี่โอ๊ตปราโมทเนี่ยหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องเสริมปีกขวานะครับก็คือผมเลือกเป็นทางด้านของเอเดนอาซานะครับอาจจะโยกโรนัลโดมาแล้วก็เอาอาซามาซ้ายก็ได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคนลอตเตอรี่ครับผม122ชิ้นทุกคนครับมาเรามาลุยกันครับอย่างที่บอกนะฮะทุกคนครับคลิปนี้นะครับหรือว่าซีรีส์นี้เราไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็โหเราถือว่ามาไกลอยู่นะทุกคนค่าทีมเรียกได้ว่า 400,000 แน่นอนครับคลิปนี้นะครับ เป็นสายฟรีที่มูลค่าทีม 400,000 นะฮะคุณผู้ชม ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับต่อกันด้วย BP ครับเดี๋ยวผมขอเปิดเป็นตัวนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ มาจากนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดแบบ BP ตัวธรรมดานะครับจะได้แบบกดรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ตังขึ้นไป 73,000M โอเค หลักๆเนี่ยนักเตะที่เราจะเสริมเนี่ยขั้นต่ำคือน่าจะ 80,000 ซึ่งมั่นใจครับได้แน่นอนคลิปนี้นะครับนี่เลยครับ มา150ชิ้นครับลุยครับ นี่ครับขึ้นไป 87,000 แล้วครับคุณผู้ชม อุ้ย เยอะจัด นี่ครับ 91,000 แล้วนะครับสำหรับตังเราครับยังไม่จบด้วยครับ ลุยกันต่อครับ125ชิ้นครับแสน M ผมว่าต้องมี นะครับนี่ครับแสน M เรียบร้อยครับ โอ้อย่างนี้เสริมแบบสบายสบายเลยครับ 100% เป็น 100,000 กับ 5,000M ทุกคน นะครับแล้วก็จะเป็นการ์ดครับผมนะพวกการ์ดเนี่ยหน้าตาประมาณนี้ครับจะมีการ์ดลุ้นบวก8ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมไม่ชัวร์นะครับหลักๆเนี่ยเอ้ยมีการลุ้น TY อยู่นะครับ แล้วก็มีการ์ดกุลริดนะฮะที่ผมรับมาก่อนครับอ่ะโอ้การลุ้นบวก8ไม่มีทุกคน หลักๆมีลุ้น TY แล้วก็กุลริดเลยนะครับเซตแรกครับผม150ชิ้นทุกคนครับก็จะมีการ์ดประมาณนี้ครับมีการันตีด้วยนะครับทุกคนที่เหลือก็เป็นการ์ดแบบการ์ด on เวลาทุกคน นะครับเป็นการ์ดที่แบบสายฟรีเขาดองกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่าคาดหวังได้ไหมมันก็มีโอกาสนะครับเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะเดโก้ฟอร์รันยังหลุดมานะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับ ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยทุกคนครับเนี่ยใบเนี้ยลุ้นถึง3เนี่ย ขอหลักหมื่นสักตัวประดับคลิปละกันคุณผู้ชม สายฟรีให้มันแบบได้ลุ้นหน่อยนะครับอุ้ย SG อุ้ยไฟ อุ้ย เอสเซียงโอ้โหกัดลิ้นตัวเองอีกแล้วเอสเซียงโอ้ไม่ใช่ครับปาเต คุณผู้ชมเชื่อไหม <laughs> เมื่อกี้ที่เงียบไปนี่คือแบบ <laughs> กัดลิ้นตัวเองอีกแล้วโอ้โหแล้วแม่งที่เดิมไอ้บ้า โอ้โห ผมได้โทมัสปาเตนะครับ นี่ครับมาจากการ์ดการันตีใบนี้ก็ผมน่าจะเป็นใบไอ้นี่ปะ ที่เล่นครบ40เหรียญจากกงล้อที่เราหมุนนะครับ 23,900M ครับผมโอ้โห ตอนแรกคิดว่าเอสเซียงเว้ยก็เลยคิดอยู่เฮ้ยมีหรือเปล่าครับเอสเซียง นะครับ ถ้าเกิดว่าใช่นี่คือโอ้แต่เรามีแล้วไงทุกคนไม่เป็นไรครับแล้วก็มีตัวโหหลักพันไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้นคือดวงดีมากครับนี่ครับสำหรับโทมัสปาเตนะครับโอ้เริ่มพูดไม่ชัดละ 25,000 ทุกคนครับไปราคากลมๆไปนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมขายเลยครับ เดี๋ยวไปเปิดเซตที่2กันต่อทุกคนครับโอ้โหไม่มีหลักพันเลยนะครับ อ่ะที่เหลือเดี๋ยวเปิดไปเลยนะเหลือไว้3ใบเป็นเซตสุดท้ายแล้วกันอาจจะเปิดทีละใบก็ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับ81ชิ้นครับสำหรับเซตที่2มาครับ ที่จริงหลักๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะได้เสริมแล้วไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะทุกคนไอดีเนี้ยดวงดีมากนะครับ การ์ดแบบไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ยอะไร
Nope.
โอ้โหไม่ถึงพันครับรอบนี้ โอ้โหแล้ว100เดียวด้วยครับ คุณใช้ด้วงไปหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ3ใบสุดท้ายครับจะเป็นลุ้น TY แล้วก็กุลริด3ใบเลยไหมคุณผู้ชมได้เสริมแล้วล่ะนะครับคิดว่าครับ ชิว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  เฮ้ย TY เหรอ โอ้โหหลักพัน โอ้โหจารอดโบเว่นครับโอ้โหกุลิตแม่งได้ปีนี้ โอ้แต่ละตัวครับจัดไปสักรอบครับ 1,900M ครับกุลิตครับถ้าได้บวก8มันยังแบบมีขายได้นะฮะ บวก6แบบอย่างเกลือ EBS ครับกับ MC นะครับ เปิดมาอุ้ยเคสโปเหรอ ตัวไหนขายง่ายกว่ากันครับ หรือเราเอาดาราลูม่ามาตีบวกลองดูครับเผื่อได้แลกอีกรอบนะ ผมขอใช้ตัวกลางบ้างด้วยครับหลักๆที่ผมได้ตังค์เนี่ยส่วนมากจะอยู่ตัวกลางนะสำหรับแลกเปลี่ยนครับ เดี๋ยวดูครับว่าจริงหรือเปล่า มี FA ฮะโอ้โหที่เหลือนี่คือ เย่นะครับ ฟุบมาเห็นไหมคุณผู้ชมเฮ้ยตัวกลางนี่ของจริงฮะ ผมบอกเลยครับ 700M มาเดี๋ยวเราไปดูนักเตะที่เราจะเสริมกันทุกคนครับผมมีอยู่ 100,000M นะครับเกือบ 110,000 นะถ้าขายหมดเนี่ยผมคิดว่าได้อยู่นะครับไม่เป็นไร นะครับอ่ะอันนี้คือนักเตะที่ผมคิดว่าผมจะซื้อนะครับ ถ้าเรียงจากราคาเนี่ยต่ำสุดก็จะเป็นนี่ครับทางด้านของเอเดนอาซาแล้วราคากำลังลงครับ มีช่วงหนึ่งคือดีดไป 90,000 นะฮะซึ่งโอ้อันนั้นมันแพงไปนะครับ โอ้เอาสูงไหมล่ะทุกคน 82,000 เดี๋ยวโดนปาดหน้าครับผมตั้งสูงแล้วกันครับสำหรับเอเดนอาซานะครับ ตั้งรับไปเลยนะครับ
A few moments later.
อุ้ยแป๊บเดียวทุกคนครับผมเราตั้งสูงไว้แป๊บเดียวไม่ถึง5นาทีทุกคนครับได้มาแล้วครับสำหรับเอเดนอาซานะครับโอเคมาเดี๋ยวผมขอรับตังค์ก่อนนะครับทุกคน 300M ครับจากนั้นเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างครับผมแล้วก็รับมาเลยครับ 82,300 ครับราคาสูงทุกคน นะครับได้มาเลยฮะสำหรับทางด้านของอาซาเป็นปี homegrown ครับหรือว่า HG นั่นเองนะครับอีเดนอาซาครับผมเดี๋ยวผมอาจจะหยิบมาฝั่งเอ้ยเดี๋ยว เอาแล้วผมมีอาซาปี EBS หรอ เฮ้ย เดี๋ยวไปขายต่อครับหวานเจี๊ยบฮะอยู่ดีก็ได้ตังค์เพิ่มครับ นี่ครับ HG นะเดี๋ยวผมหยิบมาเป็นฝั่งซ้ายแล้วกันครับเดี๋ยวเอาโรนัลโดมาฝั่งขวานะครับอ่ะประมาณนี้ทุกคนสำหรับทีมนะครับก็โหมูลค่าทีมตอนนี้ 400,000 กับ 50,000 M นะครับ อันที่จริงเนี่ยผมถือว่าเล่นได้แล้วนะสำหรับทีมนี้ครับเดี๋ยวเราน่าจะเริ่มลงแรงกันซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมเล่นไว้เท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้นะแต่เล่นไปแบบนิดเดียว นะครับเล่นไปไม่ได้เยอะเลยนะครับโอ้เล่นไป10เกม นะครับซีซั่นที่แล้วเล่นไป10เกมครับแล้วก็ก่อนอันนี้ก็เล่นไปไม่ได้เยอะทุกคนนะครับอันนี้ประมาณ20นิดๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ทุกคนเล่นไม่ได้เยอะเดี๋ยวซีซั่นนี้แหละเดี๋ยวมาลองดูครับว่าจะไต่ขึ้น Challenger ได้หรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าไม่น่ายากนะครับโอ้โหแล้วอาซาอย่างแพงคุณผู้ชม เอ้ยแต่ไม่รู้ว่าขายออกหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวตั้งขายไว้ก่อนครับ 9,000 เลยนะครับ <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย อ่ะประมาณนี้ทุกคนครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าขายออกหมดเนี่ย อ่ะผมให้กลมๆไม่น่าเกิน3เอ้ยอย่าลืมนะโทมัสปาเตยังอยู่ครับ ไอ้ขายดีไหมเนี่ย ผู้ชม113นะฮะ20,000การ์ดฟรีการ์ดฟรีการ์ดฟรีขายได้ครับถือว่าเป็นดวงดีนะฮะการ์ดฟรีไป นะครับ20,000กับ 100M นะครับเดี๋ยวผมใช้เป็น 20,000 ใช่ไหมใช้เป็นคูปอง20% ไหม 20,000 อ่ะ 20% แล้วกันนะครับ ได้มาเพิ่มอีก 16,000M ครับคลิปนี้นี่ครับโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับเท่ากับว่าคลิปนี้เรามีตังเราซื้ออาซาไป 80,000 ใช่ไหมคลิปนี้เรามีตังประมาณ 120,000โอ้ 120,000M ครับกับสายฟรีเนี่ย โคตรเยอะ นะครับแล้วก็อาซาเดี๋ยวผมเอาออกไปนะครับอ้าวแล้วมีคนขายต่อเลยนะสำหรับราคาสูงครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมีทางด้านของไฮไลท์การลงแรงด้วยครับฝากไว้ด้วยครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตามที่ channel NagsTV ด้วยครับไปประตูลงได้แล้วไม่ว่า นะครับยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับไฮไลท์การเล่นแล้วก็เจอกันคลิปหน้า EP หน้านะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ